สวัสดีครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกมbioshock ภาค Infinite นะฮะ ไปกันเลย แต่จะเป็นการมาเล่น โหมด Crash นี่ครับ clashintheclouds นะ ต้องซื้อจาก DLC โหมดแบบว่า Challenge เนี่ย มันจะมีด่าน 4 ด่านให้เราเลือกเล่น และแต่ละด่านมันจะ มีศัตรูเป็นแต่ละด่านไปศัตรูละกี่ตัวอะไรก็ว่าไป แต่ว่า ในแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะมี Challenge แบบ Option แบบก็คือนี่ครับ Blue Ribbon ก็คือ มันจะมีแบบว่าสมมติด่านนี้ต้องฆ่ามือ sniper ให้ได้ก่อนที่จะฆ่า มือปืนธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็คือเป็น challenge แบบสุ่มมาว่าให้เราทำถ้าทำได้เราก็ได้แบบก็คือได้อะได้ Blue Ribbon มาแล้วก็ทำให้คะแนนเพิ่มด้วยมั้ง เหมือนมันเป็น challenge คะแนนน่ะอันเนี้ย challenge เก็บคะแนนว่าใครได้ทำคะแนนสูงกว่ากันเนี่ย leader ตรงนี้ก็เป็นตารางคะแนนของแต่ละด่าน ไม่ได้เล่นนานมากๆเลย อันนี้เล่นไปแล้ว มี4ด่าน ต้องขอโทษด้วยเฟรมอาจจะตกไม่รู้เป็นเพราะอะไร ตกแบบน่าเกลียดมาก แล้วเราจะมาเล่น นี่ดีกว่า Raven's Dome นะฮะ เราจะมาเล่นกันแบบตายคือจบเลย ตายคือ ตายเลยนะ ไม่มีการเอาใหม่ <laughs> แต่ถ้า Blue Ribbon พลาดก็คือพลาดแล้วกัน พลาดก็คือเราก็ไม่ได้โบนัสอะไร แล้วก็ไม่ได้ Blue Ribbon ด้วย แต่นี่เล่นมาประมาณกี่ด่านไม่รู้เท่าที่เห็นเมื่อกี้จำไม่ได้แล้ว มาเล่นกันขำๆแล้วกันพอดีเบื่อช่วงนี้ นี่ครับเนี่ยมาบอกว่าให้ กำจัดศัตรูทั้งหมดด้วย Skyhook Melee ก็คือเรามีท่าโจมตี melee อยู่ที่แขนซ้ายเรามันจะเป็น skyhook อยู่นะฮะ skyhook ไว้สำหรับ สามารถ ปีน ไต่รางได้ นี่ปกติโต๊ะอย่างนี้ คือห้ามใช้อาวุธอะไรเลยต้องใช้นี่ฆ่าอย่างเดียวฆ่าอย่างเดียว ไม่ใช้อะไรทั้งนั้น ไม่เป็นไรไม่กลัว โอ้ โอ้ โอ้สุดจัง อืม โอ้โห สะดุดชิบหายเลย อึ๊บ ได้ละ ต้องเรียกว่าเป็น wave มี wave ไปเรื่อยๆฮะ เนี่ยมันจะบอกว่า เราต้องตีสู้กับมีแค่ทหารธรรมดาเฉยแต่ว่าเราต้อง กำจัดด้วยปืนพกอย่างเดียวครับ pistol แต่นี่ไม่ใช่ปืนพกนะที่เราถือเนี่ยเป็น มันก็เป็นปืน magnum แหละ แต่มันก็ปืนนี่แหละปืนพกแบบนี้ pistol นะ ลุยกันเลย จริง ตัวนั้นอยู่ไหนวะ โอ้เฟรมตก โอ้เฟรมตกได้น่าเกลียดมากเฉย อ้าวที่เราเอลิซาเบธนี่หว่าโอ้ อุ้ยลืม มี challenge อยู่ จริงเราเหลือเราจะไม่เล่นไม่สน challenge ไอ้บูลของ Blue Ribbon ก็ได้นะฮะ ยิงแหลกก็ได้ ขอบคุณมากครับ
Much obliged.
Thank you Elizabeth Elizabeth โอ้เฟรมตกน่าเกลียดมากต้องขออภัยด้วย ต่อไปจะเป็น พวกทหารแล้วก็จะมีพวกที่ถือปืนยิงเป็นแบบลูกวอลเล่นะฮะไม่ใช่ปืนธรรมดา จากการทั้งหมดด้วย วิกอร์ Undertow นะ Undertow มันเป็น อันนี้เป็นยา เรามีพลังพิเศษแต่ละอยู่8อย่างนะฮะเป็นหรือว่าเรียกว่าวิกอร์นะฮะ Undertow เนี่ยเป็นน้ำนะฮะถ้ากด skill ก็คือ skill พวกนี้มันจะมีกด2แบบก็คือถ้าเรากดคลิกขวาให้เรากดคลิกขวาเพื่อการทำการใช้ ถ้าเรากดคลิกขวาอย่างเดียวมันจะการปล่อยแบบทันทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรากดค้างไว้ มันจะเป็นการชาร์จบางชนิดเป็นการชาร์จเพื่อพลังที่แรงขึ้นหรือ วางไว้เป็นกับดักอะไรเงี้ยปาไปใส่พวกมันก็ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าอย่าง Undertow เนี่ยก็คือเป็นการสาดน้ำใส่ให้กระเด็นแล้วก็ ถ้าเป็นแบบกดค้างมันก็จะเป็นการดึงเข้ามา ก็คือเราให้จากการฆ่าศัตรูด้วยตัวนี้เฮ้ยด้วย Undertow เนี่ยนะฮะ ไหนอะกดค้างดึงมันมา แล้วก็ออกไป เนี่ยค่อนข้างเปลือง ดึงมาสองคนเลยอะ โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยเกือบแล้ว
Booker flak cannon!
มีใครอีกไหม
I'll try to keep this soft.
ดึง มาทางนี้ เหลือตัวเดียวละ
There!
อันเดียวน่าจะได้ป่าวะ โทษทีวะ ล่วงปะไม่ล่วง เฮ้ยเด้อโอ้เฟรมตก เฟรมตกเฮี้ยมาก นี่ไงล่วงไปซะ โอเค complete เป็นปืนที่โคตรเท่ ต่อไปเราจะพบกับทหารที่มีถือปืน RPG แล้วก็ซีลอสมันจะเป็นพวกใส่ไอ้พวก เป็นพวกที่มีถืออาวุธด้วยดาบนะฮะ แล้วก็ใส่ผ้าคลุมเหมือนพวกยมทูตแขวนแล้วก็ สะพายเหมือนสะพายโลงศพไว้ข้างหลังเป็นแล้วก็มันจะหายตัวเป็น หายตัวได้หายตัวว้าไปมาโจมตีเราได้ ก็คือมันเป็นอีกา มันเป็นอี เรียกว่าอีกาแล้วกันเพราะมันมีพอเวลามันหายตัวมันจะหายแล้วมันจะกลายเป็นนกอีกา แล้วก็เนี่ยมันบอกว่าให้เราจะ Blue Ribbon เนี่ยก็คือ challenge ให้เราได้ทำให้กำจัดศัตรูด้วย trap นะฮะ trap ทั้งหมด ซึ่งแต่ละอันเนี่ย โดยที่อันที่เป็น trap เนี่ยจะบอกให้ว่ามีเนี่ย position นี่ shocky jockey ไอ shock jockey เนี่ยสายฟ้า อันนี้ก็เป็นกับดัก มี2 2 3อันนี้อันที่4เป็นไฟนะฮะ แล้วก็5มี5อย่างที่สามารถแบบว่า กดค้างไปปาใส่ศัตรูก็ได้ หรือจะปาใส่พื้นเพื่อที่จะ วางไว้เป็น trap หรือกับดักนี่เอง ซึ่งมันจะไม่ไอ return to sender charge กับ undertow เนี่ยจะไม่ใช่ trap จะเป็นการกดค้างที่ไม่ใช่ trap ฉะนั้นก็อย่าไปใช้เราใช้ นี่สายฟ้า เอ้ย ไปกันเลย ไปสิจ้า
Go ahead. I'll be fine.
โอ้ยเหี้ยไม่ใช่
Still looking.
เนี่ยมาละเนี่ยซีล็อต ซีล็อตนั่นมึง อีกแล้วช่วยด้วย
Take it.
เอาไงจ๊ะ ถึงกับกรีดร้องโอ้ย
Sure thing.
เดี๋ยวก่อน ฮึบตอนนี้ มานี่เลย นี่เลย
That's all I have.
ยิงไม่ได้นะยิงตายหาอะไรก็ได้เอาจริง ยิงให้ตายอะไรก็ได้ แต่เราไม่ฮะ โอ้ โอ้ยสวย โอ้เฟรมตกอ่ะ
It's all I have right now.
โอ้เหี้ยละเฟรมตก ว่าไงจ๊ะอุ้ย
Sorry, that's all I've got.
ก็ตายสิ เดี๋ยวตัวใดตัวเดียว Come on เอามานี่กูเหอะ อ่าฮะ โอ้โหเฟรม ทำไม frame rate น่าเกลียดอย่างเงี้ยทำไมอ่ะ โอ้น่ารำคาญว่ะ ได้ของนั้นก็ได้
Done.
เอาเพิ่ม mana ก่อนซอลนะฮะ กว่ามึงจะมาโดน มาดิมามา มา มามา เสียเวลากับมึงจริงๆเลยเฮีย โอ้ทำไมมันสะดุดหน้าเกลียดอย่างนี้ เฟรมตกเฟรมตก โอเคตอนนี้ไปถึง wave ไหนเนี่ย wave 4อะเอ้ย wave 5ดิ <laughs> เราก็จะพบกับ Handyman นะฮะ Handyman ก็จะเป็นทหารไม่ใช่ทหารเนี่ยเป็นทหารแต่ว่ามันอยู่ในชุดเครื่องจักรใหญ่มันเป็น สิ่งมีชีวิตทดลองมั้งแปลกใหม่ นวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ของที่ โคลัมเบียนี่นะฮะ มันจะเป็นตัวใหญ่มาก เริ่มการอ๋อเนี่ยจัดการ Handyman ก่อนที่จะจัดการศัตรูตัวอื่น ได้เลย นี่ Handyman เนี่ยแพ้น้ำนะ แต่มันไม่แพ้สายฟ้า ไหนนะ แกต้องตาย มาเหอะมึงอะ โอ้ยไอห่าเอ้ย ซวยเลยเฟลเลย เมื่อกี้มันลากเพื่อนมันมาเพื่อนแม่งโดนลูกหลงไปด้วยเลย อ๋อ นักเปี้ยงมาน่ะ อันนี้ปืนนี้แรงมาก นักเปี้ยงมาล่ะนักเปี้ยงมาล่ะ เปี้ยงไหมอ่ะ เฮ้ย โอ้ยกดผิดกดผิด โอ้ โอ้สะดุด โอ้ โอ้ โอ้กูสะดุดใหญ่เลยแม่งสะดุดไม่หยุดเลย นี่ไงสกายฮุก มาดิ ก็ได้นะในเมื่อมันเฟลแล้ว แม่งเอ้ยโคตรสวยเลย ความกระตุกนี่ โอ้ยเสียไปเลยหนึ่ง ต่อไปเป็นเว็บ6 <coughs> โทษ ศัตรูต่อไปจะมีพวกทหารแล้วก็ Patriots ก็พวกมันจะเป็น เครื่องจักรที่แบบว่า ดีไซน์ออกมาเป็นเหมือนคนยุคเก่าอะคนอังกฤษหรืออเมริกันยุคเก่าผมมีแบบยุคเก่าเลยอะใส่เสื้อแบบสมัยแบบ ยุคอะไรวะกูก็พูดไม่ถูกเอาง่ายเป็นเครื่องจักรตัวใหญ่ตัวหนึ่งแต่ว่าจะไม่ใหญ่เท่า Handyman แต่ว่ามันจะเป็นตัวที่ จุดอ่อนอยู่ด้านหลังเป็นไขลานอยู่ด้านหลัง ต้องเข้าไปยิงข้างหลังมันแต่มันลำบากก็คือมันจะมี ตัวมันจะถืออะไรวะ ปืนกลยักษ์เป็นกลใหญ่ยิงแรงมากถ้าเราไปใกล้มันไปสู้แล้วไปชิดก็ไม่ได้มันปัดทีเดียวลด damage เยอะ ฉะนั้นเราก็ต้องไปยิงข้างหลังแพ้สายฟ้าตัวนี้แพ้สายฟ้าหรือจะใช้ เป็นวิกอแบบ possession แบบเข้าสิงร่างก็ได้ควบคุมมัน อะไรอย่างงี้ Blue Ribbon Challenge อันนี้จะเป็นกำจัดศัตรู5ตัว ผ่านการยิงกันเอง ก็คือ เราใช้วิกอนี้คือ possession ถ้าเราปล่อยไปเฉยๆก็คือจะแบบปล่อยไปให้สิงแป๊บเดียว แต่ถ้าเรากดค้างมันจะเป็นการปล่อยให้ไปสิงนานขึ้น หรือจะปล่อยไว้ตรงเป็น trap ก็ได้ใครมาโดนก็ปุ้งอะไรเงี้ย5ตัว ให้มันฆ่ากันเอง เราจะเนี่ยอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นตัวนั้น บีคอยไปก่อน
There you go.
ไหนว่า อ๋อไม่ นะฆ่าตัวตายไปแล้ว ยิงสิยิงมันยิงมันยิงมัน นะ มาแล้ว3แต่พอมันหมดถ้าเป็นพลทหารถ้ามันหมดเวลาสิงแล้วเนี่ย มันจะยิงตัวตาย เนี่ยคอมพิวแล้วเห็นไหมโดนยิงผ่าน แต่ว่าโดนยิงตายหาแล้ว สักหน่อยไหม
Reap what you sow.
My aim is true, as my eye is the prophet.
เนี่ยเรายิงตรงเนี้ยยิงตรงเนี้ย แค่นั้นเอง easy โอ้ทำอะไรอะ ไอ้เหี้ยแม่งติดบั๊กละ สั่งส่งเคราะห์มาซะหน่อย
Salts, catch! Booker, catch!
Perfect timing.
นี่ต่อยแม่งร่วงเลย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ทำหาวะ โอเคต่อไปเพจ7จะมีพวก sniper แล้วก็พวกถือปืน volley ด้วยนะฮะ Blue Ribbon Challenge ก็คือ กำจัดพวกที่ถือปืน volley แล้วก็ Zealot ก่อนที่จะฆ่าพวก sniper ได้เลย เอา shit ลูกซองแล้วกัน ฆ่า Zealot กับ พวกทหารที่ถือปืน volley ก่อน แล้วค่อยไป ฆ่า sniper เรื่องไงไม่รู้ โอ้ยยิงไม่โดน นี่ โอ้ยยิงไม่โดน Come on
Watch out, sniper!
เฮ้ยเวแล้วอ่ะเฟลแน่เลย เฟลแน่เลยอ่ะ
Watch out, flak cannon!
โอ้ย โอ้
On it!
เอ้า โอ้ โอ้
When next we meet, be not such a caricature of failure,
โอ้นี้ ความ มึนความโง่ล้วนๆ
but the image of success.
เลย นี่ถ้าไม่ติดว่ากูทำ Blue Challenge นี่พวกมึงตายหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย โอเค ตามที่พูดก็คือถ้าเราตายแล้วก็คือจบโอเคครับก็ไว้แค่นี้แหละเอามาเล่นขำๆเดี๋ยวไว้ถ้าเล่นอีกก็เดี๋ยวจะอัดอีกนะครับก็บ๊ายบายสวัสดีครับ